ดูรูปร่าง
ข้าวเหนียวมันแข็งไปป่ะ รับกิน
มันเหมือนไอ้นี่ข้าวเหนียวมันหรือว่ามันแบบ มันไม่ใช่ข้าวนี่ไง
สวย
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูอ่ะ
นี่สวยก็น้ำใจดีนะ น้ำใจดี
เขาต่อขั้นตอน
โอ้โห
มาแข็งนั่นแหละแข็งเอาข้าวเปล่าให้มันกินอ่ะใส่ข้าวเปล่านะ
มันไม่กินนะสิ อืม
แข็งเกิน
ทิ้งไป อย่า
ไม่เอากิน
ไม่ต้องกินอ่ะเอาทิ้งไปเลย
อะไร
ข้าวเหนียวมันแข็ง
โอ้
ข้าวเหนียวเก่าปะวะข้าวเหนียวแบบหุงเมื่อวานอ่ะก็มาขายต่อ
แม่ก็ซื้อมาแต่มันไม่มีเวลานึ่งข้าวเหนียวใหม่
เออข้าวเหนียวใหม่นะ
ซื้อมา2 ถุงซื้อมา2 โล
แม่ไอ้ข้าวสารที่แม่ซื้อไปซื้อที่ไหน
ก็ใส่ขั้นตอนข้าว
ซื้อที่วังตะกูเนี่ย
ฮะ
ซื้อที่วังตะกู
ที่ตลาดบางนาคป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ในวังตะกูเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะซื้อไว้ในถังหนูอะ ไม่เหมือนพี่กุ้งหรอกซื้อข้าวกรุงเทพเพิ่งขึ้นพิจิตร
ข้าวหอม ข้าวหอม
ข้าวหอมที่แม่เคยซื้อไอ้นั่นน่ะ
ข้าวหอมสุรินทร์
นั่นน่ะอันนั้นนิ่มหอม
เขา
ต้องเข้ามาเมืองไทยหอมนี้
ยี่ห้ อไดโนเสาร์
พอเลยกินไม่น่าลูกไม่กิน
ก้าง
คือตาหัวหมาหมายังร้อง
ก้างเนี่ยก้างเห็นไหมเนี่ยก้าง
พอแล้วนะ